ครับก็บรรยากาศ ที่ห้างเซ็นทรัล วันหยุด ยาวปีใหม่ เป็นวันหยุดวันแรกนะครับที่คนกลับบ้าน ต่างจังหวัด คนไปเที่ยวฉลองปีใหม่นี่ เยอะแล้วนะครับประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คน ที่ไม่ค่อยอยากกลับบ้าน ทำมาหากินอยู่กรุงเทพเนี่ยเล่นอยู่กรุงเทพนี่แหละ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าว่าปีนี้มันเป็นปีพิเศษ หยุดหลายวัน ตั้งห้าวันแล้วตำรวจทำงานอีกสองวัน วันที่สอง และวันที่สาม นะครับ ส่วนวันที่สี่วันที่ห้าก็หยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับ นี่ฉะนั้นว่า คนส่วนใหญ่จะกลับเข้ามากรุงเทพหมด ก็ ประมาณวันที่ห้าวันที่หกนี่แหละครับ ส่วนวันที่หนึ่งวันพุธ คนจะเดินทางเข้ามากรุงเทพก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาก็จะกลับมา วันที่ห้าวันที่หกนี่แหละครับ อืมปีนี้ คนกลับบ้านเยอะมากเลยนะครับมันเงียบเหงา เราก็เล่นอยู่กรุงเทพนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับ อืมนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งเล่น อยู่ที่ห้างเซ็นทรัล อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บริเวณชั้นสาม เป็นร้านเด็ดริด นะครับ หน้าร้านเด็ดริดนะครับอยู่ข้างหน้าเรา นะครับเรานั่งเล่น ผ่อนคลาย อยู่ที่นี่นะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับก็
มัน
มาเที่ยวเล่น
ร้านสเต็ก ร้านสเต็ก
เออร้านต
ร้านสเต็ก
ร้านตะตึ๊ดนะครับ
เหมือนอะไรมัน
ร้านดิตริดนะร้านตะตึ๊ด นะครับ ถ้าเพื่อนๆ
หมดแล้ว มันหมดแล้ว
อยากมาเที่ยวผ่อนคลายก็มาได้นะครับวันที่เท่าไหร่ก็ได้หยุดยาวห้าวัน และติดต่อ
อย่าลืมนะ
มาหาผม
ไอ้พวก ตาบอดสอดเงาทั้งหลายตาบอดสอดเงางอกงอกงอกทั้งหลายเด้อ
เออโอเคนะครับก็บรรยากาศผมขอ ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพดีๆขอให้ผ่อนคลายไปสวัสดีครับ